สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นยามดึกนะคะ แคทก็มาดู Pick a Card ให้ทุกคนนะคะ ก็หัวข้อของเราวันนี้เนาะ จะเป็น คุณกำลังจะก้าวข้ามผ่าน สิ่งใดไปได้นะคะ โอเคค่ะ กองที่1นะคะ กองที่2 และกองที่3ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วเราไปดูกองที่1กันเลยค่ะ โอเคค่ะ คุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านสิ่งใด กำลังจะเอาชนะ กำลังจะก้าวข้ามผ่านสิ่งใดไปได้นะคะ สิ่งที่ยากลำบากที่คุณได้เจอมา เมื่อก่อนคุณกำลังจะผ่านอะไรไปได้เนาะ โอเค มาเป็นชุดเป็นเรื่องราวกันเลยทีเดียว เพราะว่าช่วงนี้คุณเหนื่อยและท้อมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ฟันฝ่าทุกอย่างมาตลอด เหมือนแบบได้รับกรรมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้แบบว่ามันไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ เหมือนเจอเรื่องผิดหวังเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดเลย แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยเกินไป แล้วก็ ไม่เจอความสำเร็จอย่างที่ คาดหวังไว้สักทีอะไรเงี้ยนะคะ มักจะเจอแต่ Tower Moment นะคะ ถ้า บางคน เคยดูช่องฝรั่งนะคะ เขาก็จะเรียกว่า Tower Moment หรือว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่เข้ามากระทบจิตกระทบใจของเรา ที่ทำให้เราแบบเปลี่ยนแนวความคิดมุมมอง หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องบางอย่างที่ส่งผลต่อเรา ที่จะเปลี่ยนแปลงเรานะคะ เกิดจากการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าอาจจะเป็นกรรมของเราเองก็ได้ที่เข้ามากระทบเรา แล้วก็ทำให้เรา จะต้องมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงเส้นทางเดินของเรา หรือว่าพัฒนาตัวเองไปอีกทางหนึ่งเนาะ ซึ่งสิ่งที่คุณเหนื่อยยากพยายามมาตลอดนะคะ กำลังจะส่งผลดีต่อคุณแล้ว ก็คือคุณจะได้รับผลของมันในที่สุดนะคะ ถ้าบางคนทำงานหนักเหนื่อยมาตลอดนะคะ แต่ว่าไม่เคยเห็นผลเลยว่ามันจะออกมาดีได้ยังไง หรือว่า ไม่เคยเห็นผลลัพธ์เลย ทั้งๆที่แบบว่าลุยทุ่มเทไปก็มากแล้วนะคะ เหมือนทำไปเสียแรงเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในที่สุดคุณก็กำลังจะได้เห็นผลลัพธ์ของมันนะคะ ก็อดใจรออีกไม่นานนะคะ รู้สึกว่าอยากใช้กล่องนี้ Queen of Cups นะคะ Queen of Wands นะคะ เรารู้สึกว่า energy ของคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ จาก Queen of Cups จากคนที่เป็นฝ่ายรับมาตลอด แล้วก็เวลาที่มีปัญหาต่างๆอะไรเงี้ยจะค่อนข้างเก็บเงียบ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยตอบโต้กับคนอื่นเท่าไหร่นะคะ เวลาที่แบบในวงสนทนาคุณก็ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นฝ่ายรับไม่ค่อยเป็นฝ่ายที่จะเขาเรียกว่าเสนอไอเดียหรือว่า กล้าทำในสิ่งที่แตกต่างนะคะทั้งที่คุณก็เวลาที่คุณทำงานทำอะไรทุกอย่างเนี่ยคุณก็สู้คุณก็ตั้งใจจริงนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ present ตัวเองให้ในสังคมรอบข้างสักเท่าไหร่นะคะคุณจะเปลี่ยนไปเป็น Queen of Wands นะคะก็คือผู้หญิงที่มีไฟ และ ก้าวมายืนแถวหน้า ของสังคมนะคะแล้วก็คุณจะเหมือนมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกล้าที่จะ present กล้าที่จะนำเสนอผลงานของตัวเอง กล้าบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเราเป็นใคร เราเป็นคนยังไงโดยที่ไม่ อายหรือว่าเคอะเขินนะคะ แล้วคุณจะมีไฟในการทำงานมากขึ้นไปอีกอะค่ะ เหมือนแบบว่าพอทุกสิ่งที่ได้ลงแรงไปแล้วมันเริ่มเห็นผลแล้วมันจะเปลี่ยนความคิดของคุณทำให้คุณกลับมามีกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ สมบูรณ์พร้อมในตัวเองอะเนี่ยมีทั้ง Queen of Pentacles Queen of Cups Queen of Wands นะคะแต่ว่าไม่มี Queen of Swords แล้วก็คือคุณจะเหนื่อยน้อยลงและจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะกับการกระทำของคุณต่างๆนานาเหมือนแบบว่าช่วง หมอกดำ ปกคลุมชีวิตอะไรเงี้ยก็จะผ่านพ้นมันไปสักทีนะคะในที่สุดบางคนอาจจะนานอาจจะเป็นปีเลยก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะหลายๆเดือนนะคะ ผ่านมาเนาะโอเค บางคนอาจจะเป็นเรื่องการเงินก็ได้ มีเหตุที่ให้ต้องจ่ายเงินออกไปเยอะๆจนทำให้คุณรู้สึกความมั่นคงสั่นคลอนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงดีรู้สึก เดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมานะคะคุณจะเอาชนะ ข้ามผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้นะคะอาจจะบางคนนะอาจจะไปบากหน้าขอหยิบยืม บางคนนะคะให้แบบว่าช่วยเหลือ จากตอนแรกที่คุณแบบไม่กล้าแต่ว่าในที่สุดเมื่อคุณจำเป็นต้องทำจริงๆอ่ะคุณก็จะมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาในที่สุดนะคะแล้วก็จะทำให้ปัญหาทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะจากการกระทำของครั้งเนี้ยในการ เปลี่ยนแปลงมาเป็นคนที่กล้าหาญนะคะโอเค3ถ้วยนะคะ เรามองว่าคุณจะมีความมั่นคงใน วงสังคม ในภาพลักษณ์ต่อสายตาประชาชนชาวบ้านทั่วๆไปนะคะมากขึ้นเนาะคุณเหมือนกล้าเปิดเผยตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นมี EQ มากขึ้นแล้วก็รู้ว่าควรจะจัดการใคร ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่อย่างไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะ เหมือนอยู่เป็นมากขึ้นแล้วก็วางตัวในสังคมเก่งมากขึ้นนะคะแล้วก็จะส่งผลให้ทางการงานของคุณทั้งชื่อเสียงของคุณเนี่ยจะ ดีขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะคะ ขอ Animal Spirit หน่อยสิ Be playful นะคะ Sandpiper Spirit นะคะ ใช่ ช่วงก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณสู้มา ทั้งๆที่จะไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วท้อแล้วอะไรเงี้ยจิตใจคุณอาจจะเหี่ยวแห้งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ คุณอาจจะ หลงลืมบางอย่างไปนะคะสำหรับคนที่ลุยงานมาเยอะๆหรือว่าเครียดกังวลเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดหาทางออกอยู่ทุกวี่ทุกวันเนาะ เหมือน ไพ่แนะนำให้คุณอะ มีความ enjoy ในชีวิตบ้างนะคะ บางทีก็แบบว่าสามารถเปิดดูคลิปตลกๆเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิด ว่าชีวิตของเรามันก็ไม่ได้แย่ที่สุดนะ มันก็สามารถสนุก enjoy ไปได้ถึงแม้ว่าเราจะเจอปัญหาต่างๆนานามากมายเนาะ ไม่จำเป็นที่จะต้องกดดันตัวเองว่ามีปัญหาแล้วฉันจะต้องทุกข์ใจอะไรเงี้ย มันไม่มีใครบังคับให้คุณรู้สึกอย่างนั้นเลย และคุณไม่ควรจะบังคับตัวเองด้วยนะคะ ไม่ต้องกดดันตัวเองเลยเนาะ พยายามมีความสุขให้ได้กับทุกสถานการณ์นะคะ เพราะว่าความสุขนี่แหละ ถ้าสมมติว่าในวิกฤตน่ะ เราก็ยังสามารถหามันเจอ ก็ไม่ต้องห่วงเลย ว่าในเวลาปกติคุณจะหามันไม่เจอนะคะ สำหรับคนที่อยู่ใน วงสนทนาหรือว่าเพื่อนฝูงที่ค่อนข้างเครียดเกินไปนะคะ หรือว่ารับฟังข่าวสารที่เครียดมากจนเกินไปนะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาตัวเอง อาจจะกดดันตัวเองให้แบบว่ามี productivity เยอะๆอะไรเงี้ยนะคะ ให้ บางครั้งถอยออกมาหน่อย มาดูซีรีส์ก็ได้ มาฟัง YouTube หรือว่าฟังอะไรที่มันเป็นแบบว่า ไม่จำเป็นจะต้อง productive ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะ เพราะชีวิตของเรามันไม่ได้มีแค่ด้านเดียวที่จะต้องแบบว่าเร่งทำทุกอย่างให้มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้นเนาะ เราก็จะต้องมี quality time ให้กับตัวเองด้วยในเรื่องของการพักผ่อน การใช้ชีวิตให้สมดุลนะคะ โอเค แล้วก็มาดูกันว่า Angel แนะนำอะไรคนกองที่1บ้างนะคะ แนะนำว่า Calling in your soulmate นะคะ Your prayers, affirmations, and visualizations help bring you together. เรารู้สึกว่า สำหรับคนที่คร่ำแคร่งกับการใช้ชีวิตมา ถ้าคุณอ่ะ มีความ เปิดเผยมากขึ้น แล้วก็เข้าสังคมมากขึ้นอ่ะ มีแนวโน้มว่าคุณจะได้เจอกับคนที่น่าสนใจ หรือว่าคนเข้ามาจีบ แล้วก็มีความสุขในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ประชาสัมพันธ์ตัวเอง หรือว่า เข้าสังคมกับคนอื่น ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เจอกับคนที่คล้ายๆกับตัวคุณเองมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าตัวเองไม่แปลกแยกต่อไป แล้วก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มได้นะคะ สำหรับบางคนที่แบบว่าหมกมุ่นอยู่กับปัญหาของตัวเองอย่างเดียวมันเป็นระยะเวลานานจนทำให้ทิ้งสังคมไปนะคะ แต่ก็ช่วงนี้ก็เข้าใจได้เนาะ มันก็เป็นช่วงโควิดแหละ แต่ว่าหลังจากเนี้ยกำลังจะ อยู่ในยุคที่คุณจะกลับมา มีปฏิสัมพันธ์กับรอบข้างอย่างดีเยี่ยมมากขึ้นนะคะ Be playful เอาไว้นะคะ ทุกคนก็ชอบแบบว่าความสนุกสนานเฮฮา แต่ว่าเราก็ไม่ละทิ้งในสิ่งที่เราต้องทำ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว แต่ก็ถ้าเจอกันก็มีความสุขด้วยกันดีกว่าเนาะ โอเค ขออีกใบหนึ่ง ไม่รู้ทำไมอยากจะเปิดอันนี้จังเลย ใบหนึ่งใบสรุปนะคะ King of Wands นะคะ มาคู่กับ Queen of Wands นะคะ เรารู้สึกว่า เมื่อคุณผ่านวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปได้แล้วที่เหนื่อยหน่ายกับชีวิตอะ เหมือนคุณจะ ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา คนที่สามารถร่วมเคียงข้างไปกับคุณ คนที่จะคอยยอมปลอบให้คุณเหนื่อย เวลาคุณเหนื่อย เวลาคุณท้ออะไรเงี้ยได้นะคะ แล้วก็ เรารู้สึกว่าเขาจะมาเสริมคุณทั้งในด้านที่เป็นฝ่ายรับ แล้วก็ที่เป็นฝ่ายให้เนาะ เรามองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่งดงามนะคะ ตอนนี้คือถ้าคุณตั้งใจทำอะไรให้ตั้งใจทำต่อไปเลยนะคะ คุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาแล้ว อย่าลืมเข้าสังคมให้มากขึ้น แล้วก็มีความสุขกับชีวิตให้มากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะคะสำหรับคนกองที่1ก็ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ด้วยนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนกองที่2นะคะ คนที่เลือก Amethyst นะคะ โอเค คุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านอะไรไปนะคะ สิ่งใดในชีวิต คุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านไป ว้าว คนกองนี้เรื่องเงินนะคะ เงินแล้วก็โอกาสดีๆ สิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตนะ คนกองนี้คือ ดึงดูดสิ่งที่เป็น tangible อ่ะ จับต้องได้ เป็นวัตถุ เป็น เขาเรียกว่า earth เป็นธาตุดิน เป็นความมั่นคง อะไรเงี้ย เข้ามาสู่ตัวเองนะคะ ก็คือเหมือนมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณดึงดูดสิ่งที่ Manifest <chuckles> เราจะตะกุกตะกักนิดนึงนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าคุณเหมือนแบบพยายามมาหลายรอบแล้วอะ แต่ว่าทุกอย่างมันจะไม่คลี่คลายสักที จนถึงจุดหนึ่ง ที่กำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว คุณกำลังจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่คุณคิดไว้ในหัวได้ โดยเฉพาะสิ่งที่จับต้องได้ อย่างเช่นบ้าน รถ เงินทอง ชื่อเสียง งาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนอาจจะอยากกู้บ้าน กู้ซื้อรถ ผ่อนคอนโด หรือว่าต้องการมากๆเลยที่จะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ อาจจะไปต่างประเทศก็ได้เนาะ แล้วก็พยายามจะทำให้วีซ่าผ่านสักทีอะไรเงี้ย เพื่อที่ตัวเองจะได้ไปเที่ยวมีความสุข กับสถานที่ใหม่ๆนะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้นเนาะ หลังจากที่ ผ่านช่วงที่คุณพยายามตั้งใจอยากจะ บรรลุอะไรสักอย่างมาเป็นระยะเวลานานนะคะ เรามองว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆมาในเร็วๆนี้แล้วนะคะ เรามองว่าช่วงก่อนเนี่ย ช่วงก่อนเหมือนคุณรู้สึกว่าพ่ายแพ้ แล้วก็รู้สึกว่าท้อแท้สิ้นหวังมากๆเลย เพราะว่าคุณทำยังไงมันก็รู้สึกว่า มันยังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการสักที ทุกอย่างมันติดขัดไปหมดเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นมีปัญหาเกี่ยวกับอะไร แต่ว่าคุณรู้สึกว่าบางทีมันอาจจะเป็นดวงของคุณก็ได้มั้ง ที่มันอาจจะยังไม่ถึง เวลานะคะ มันจะมีอุปสรรคเข้ามาตลอดเลย จนคุณแบบ ท้อถอย แต่ว่าหลายๆคนก็ยังไม่ยอมแพ้นะ ฉันก็จะยอม ฉันก็จะทำต่อไปอะไรเงี้ย บางคนเหนื่อยบ้าง ร้องไห้บ้าง อะไรเงี้ย ก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แต่ก็อย่าท้อแท้เนาะ เราก็มีโมเมนต์นั้นเหมือนกัน <chuckles> กำลังอยู่ในช่วงโมเมนต์ที่มีโมเมนต์นั้นพอดีเลยเนาะ แต่ว่าเราก็ ได้รับกำลังใจมาจากคนอื่นๆด้วย แล้วก็กำลังใจจากตัวเองด้วย เราก็จะสู้ต่อไป นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ โอเค ดูกันต่อ จะเป็นยังไงต่อไปบ้าง ถ้าคุณสนใจ ที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ก็จะบอกได้เลยว่าคุณมีดวงที่จะสามารถไปได้นะคะ ถ้าคนที่ลังเลรีรอว่าตัวเองจะสามารถไปต่างประเทศได้ไหม มันจะเกินงบที่ตั้งไว้หรือเปล่านะคะ ให้วางแผนให้รอบคอบรัดกุมนะคะ คุณมีแนวโน้มที่จะได้ไป แล้วก็ทุกอย่างก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ บางคนอาจจะเป็นการเที่ยวคนเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่า อาจจะอยากลองตัดสินใจที่จะ ทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวเองดูเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรประมาณนี้เนาะ ก็มันอาจจะต้องวางแผนยุ่งยากซับซ้อนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า คุณจะสามารถทำมันออกมาได้ดี ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบเที่ยวต่างประเทศคนเดียวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันได้ตกตะกอนอะไรหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็ได้ความคิดใหม่ๆ ได้เห็นการใช้ชีวิตผู้คนใหม่ๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ เราก็แนะนำให้ทุกคนแบบว่าไปเปิดหูเปิดตานะคะ ยิ่งช่วงนี้ก็คือเหมือนกับประเทศเราก็เริ่มเปิดแล้วนะคะ Thailand Pass ก็ไม่ได้ ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนเดิมแล้ว ไม่ต้องจองโรงแรมเพื่อทำ Test and Go อะไรต่อไปแล้วเนาะ ก็ ลุยเต็มที่เลยนะคะ แต่ก็ระวังตัวเองด้วยเนาะ เซฟด้วย ก็เป็นห่วงทุกคนด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค เหมือนช่วงเนี้ย ไฟเขียวสำหรับคุณหลายๆอย่างเลย จะทำอะไร คิดอยากจะทำอะไรมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำให้เริ่มทำไปเลยนะคะ ไฟเขียวมาแล้ว Angel อยากจะบอกอะไรกับคุณ Passion นะคะ Allow your heart and soul to sing with joy โอเค ก็คืออย่างที่บอกเลยว่าอยากทำอะไร <laughs> อยากทำอะไร มี passion เรื่องไหน ลุยได้เลยนะคะ ไฟเขียวมาแล้วนะ แล้วก็โอกาสจะเข้ามา แล้วก็รีบคว้าไว้นะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมให้เต็มที่ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแล้วนะคะ ถ้าพลาดจากนี้ไป ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ดวงคุณจะเปิดแล้วอะ อย่าให้พลาด อย่าให้พลาด โอกาสนี้อาจจะไม่ได้มีมารอบสอง ดังนั้นเราต้องคิดว่า ถ้ามัน ไม่มีมารอบสอง เราจะ กลัวไม่ได้แล้ว อะไรเงี้ย หลังชนฝาแล้วเราต้องไป ให้คิดอย่างนี้ไว้นะคะ มันจะทำให้ช่วยทลายความกลัวได้ เราจะเป็นคนขี้กลัวมากเลยนะ แต่มาถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ากลัวไม่ทันแล้วอะ <laughs> มันมาถึงจุดที่แบบ จะกลัวตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่าเราได้ทำลงไปแล้วแหละ หรือไม่ก็ต้องทำแล้วล่ะ เพราะมันไม่มีโอกาสอื่นอีกแล้วอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่กลัวละ <laughs> จบทำเลย <laughs> ง่ายดีประมาณนี้นะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนแบบว่าเอาแนวคิดนี้ไปใช้ได้นะ <laughs> เมื่อหลังชนฝาเราจะทำได้ทุกอย่างนะคะ Empress อ๋อ กับ Emperor ด้วยแหละ บางคนอาจจะมี คนที่สนใจนะคะ บางคน manifest คนรักนะคะ คนที่เป็นแบบว่าคู่ที่เหมาะสมกับคุณนะคะ จะค่อยๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ คุณจะสามารถสังเกตได้โดยที่เวลาที่พูดคุยกันหรือว่าสนทนากันนะคะ ไม่ว่าจะผ่านสื่อออนไลน์หรือว่าผ่าน การพูดคุยตัวต่อตัวนะคะ คุณจะสัมผัสได้ว่าเขาก็มี passion กับเราเหมือนกัน เป็นความรู้สึกที่อธิบาย ได้ยากนะคะ เป็นความรู้สึกทางใจที่มันเหมือนแบบว่าเชื่อมถึงกันนะคะ ลองดูนะว่าคุณลิงก์กับใครในลักษณะนี้บ้างนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะเป็น soulmate ของคุณได้เหมือนกันเนาะ เหมือนพอดวงเปิดอะไรหลายๆอย่างก็เข้ามานะคะ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแหละ แต่เรามองว่าโอกาสดีๆมันชนะความที่คุณจะรู้สึกว่า ฉันจะมานั่งเหนื่อยมานั่งท้อมันก็ไม่ใช่แล้วล่ะ ยอมอะยอมทุกอย่าง <laughs> เพราะสิ่งที่อยากจะทำมาอยู่ตรงหน้าแล้วอะไรเงี้ยนะคะ Ace of Cups นะคะ แล้วก็ 5ถ้วยนะคะ เอ้ย 5เหรียญนะคะ รู้สึกว่า สำหรับคนที่พลาดโอกาสผิดหวังมานานนะ จะมีคนยื่นสิ่งดีๆมาให้นะคะ ตอนนี้เราอยากให้คุณแบบว่าพยายามกลับ มาดูแลตัวเองนิดนึงนะคะสำหรับคนที่รู้สึก เหมือนตัวเองแบบว่าก่อนหน้านี้รู้สึกโชคร้ายไปบ่อยเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนโชคร้ายหรือเปล่านะคะ ไพ่บอกว่ากำลังจะถึงคราวที่คุณโชคดีแล้ว แล้วก็ให้ลืมความคิดว่าคุณแบบว่าเคยผ่านเรื่องไม่ดีมาหมายถึงว่าคุณจะเป็นคนที่ดวงไม่ดีตลอดหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ คุณกำลังจะดวงดีมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ให้คงพลังงาน energy ความดีๆนั้นไว้นะคะ เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆต่อมาต่อไปนะคะ ต่อมาต่อไป อย่าลืมใช่เรารู้สึกว่าอย่าลืมรดน้ำให้กับตัวเองด้วยบางทีคุณแบบว่า คุณ run yourself short อะ บางทีคุณก็กดดันตัวเองมากเกินไป แล้วก็ทำงานหนักมากเกินไป ให้หาวันสบายๆ อยู่กับตัวเอง แล้วก็เติมเต็มหัวใจตัวเองได้นะคะ ชอบอะไร ชอบอยู่กับคนแบบไหนก็ เข้าหาคนแบบนั้นเยอะๆนะคะ หรือว่า ชอบดูซีรีส์อะไรก็ลองเข้าไป ผ่อนคลายดูหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะแบบผิดหวังรู้สึกพ่ายแพ้อะไรเงี้ย พอเราได้ผ่อนคลายแล้วมันก็จะทุเลาลงเนาะความรู้สึกที่มันอัดอั้นอยู่นะคะ โอเค ใบหนึ่งปิด สรุปเลย 3ถ้วยนะคะ ก็คือคุณกำลังจะมีความสุขนั่นเอง คุณจะมีความสุขแล้วก็ มีความ รู้สึกว่าชีวิตของคุณเบาขึ้นโล่งขึ้นหลังจากผ่านช่วงทั้งหลายทั้งแหล่มาได้นะคะ ชีวิตคุณจะเบาขึ้น รู้สึกว่าถึงงานหนักคุณก็แบบ คุณก็ไม่ท้อแล้วอะ คุณก็มีแรงใจที่จะไปทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ประมาณนี้ โอ้คุณกำลังมีดีมากๆเลยนะคะ คุณกำลังจะผ่านช่วงที่ manifest ทุกอย่างไม่ได้ เปลี่ยนเป็นมีโชค มีโอกาส มีทุกอย่างเข้ามานะคะ แม้กระทั่งเรื่องความรักด้วยเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ คนกองที่2นะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ได้นะคะ โอเค ส่งกำลังใจให้แคทได้นะคะ ได้มาทำทุกวันทุกวันเลย โอเค โอเคค่ะสำหรับคนกองที่3นะคะน้ำควอตใสนะคะมาดูกันว่าคุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านอะไรไปนะคะ หรือว่ากำลังจะผ่านช่วงผ่านเฟสอะไรไปเนาะดูกันเลย1 7ดาบนะคะ3ถ้วย3ถ้วยออกมาทุกกองเลยอ่ะ บางคนถ้าแบบดีลกับ อยู่กับคนที่เจ้าชู้หรือว่า มองคุณเป็น คือเขาเรียกว่าอะไรอะมองคุณเป็นคนที่ คือไม่ได้แบบสำคัญขนาดนั้นในชีวิตของเขาหรือว่าไม่ได้ยกให้คุณเป็นที่หนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นแค่คนคุยกัน ยังไม่ถึง เวลาที่จะมอบ commitment อะไรเงี้ยให้แล้วคุณก็จบตัดสินใจจบแล้วก็ห่างออกมานะคะเพราะไม่อยากเสียใจไปมากกว่านี้หรือว่าอาจจะไปรู้มาก็ได้นะคะว่าเขาคุยกับคนอื่นซ้อนอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า รู้สึกแย่จังเลยนะคะแล้วก็ รู้สึกถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะไม่จบไม่สิ้นสักทีก็เลยแบบอยากถอยออกมา แล้วตอนนี้คุณอาจจะแบบทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่ขาดอะเหมือนแบบคิดกลับไปกลับมาอยู่ดีว่าแบบเขาจะกลับมาเลือกเราไหมนะหรือว่า คนนั้นเขาจะยกให้เราเป็นตัวจริงได้หรือยังนะถึงเวลาหรือยังอะไรเงี้ยบางคนแบบว่าอีกฝ่ายอาจจะมี ครอบครัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้หย่าก็มีนะคะ แล้วคุณเหมือนติดอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยจะไปต่อก็ไม่ได้ จะกลับไปก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็ยังมีหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์นะคะมันก็กระทบหลายฝ่ายเนาะ โอเคอาจจะเป็นยังไงต่อไป เราว่ามี2แบบนะ ถ้าส่วนใหญ่อันนี้เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนกองนี้เนาะ เรารู้สึกว่า มี2แบบใหญ่ๆนะคะก็คือเขา ให้ใช้ลางสังหรณ์ของคุณนะคะว่าดูว่ากองไหน ดูว่าทางเลือกไหนที่มันเป็นของคุณนะคะก็คือจะมีบางส่วนนะคะที่จะได้กลับไปคบไปพูดคุยกันอีกนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าเขาจะยื่นโอกาสดีๆที่จะมีโอกาสได้เป็นตัวจริงในชีวิตของเขานะคะหรือว่าเรียนรู้ดูใจกันไปอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเหมือนไม่เชิงว่าแบบผิดหวังขนาดนั้นหรอกแต่มันยังจำเป็นที่จะต้องรอโอกาสอยู่ดีนะคะ เหมือนก้าวข้ามผ่านช่วงที่เราแบบว่าจบความสัมพันธ์ไปก็จริงก็มี2แบบก็คือบางคนก็จะได้กลับมาคบมาคุยกัน แล้วก็ชัดเจนมากขึ้นกับอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องรอต่อไปนะคะแล้วก็รู้สึกว่า ยังอาจจะต้อง เหมือนเยียวยาตัวเองต่อไปนะคะแล้วก็พยายาม move on ให้ได้นะคะ อยากจะดู ให้ว่า คนไหนจะได้แบบว่ากลับมาคบมาคุยนะคะ ดูให้ เป็นราศีพฤษภนะคะ กันมังกรนะ รู้สึกว่า ราศีมีนนะคะ เรารู้สึกขนลุกอะ โอเค ถ้าคุณหรือเขาเนี่ยอยู่ในพฤษภกันมังกรแล้วก็มีนนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะได้กลับมาคุยกันนะคะ เราทำไมเราขนลุก <laughs> ส่วนคนที่แบบว่าแนะนำให้ move on ดีกว่า เพราะไม่งั้นจะเป็นการรอที่ไม่สิ้นสุดนะคะ ก็คือคนราศี กรกฎนะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามนะคะ ก็ขออีกใบหนึ่ง ราศีธนูนะคะ ราศีธนู แล้วก็ รู้สึกว่า ราศีกุมด้วย ธนูแล้วก็กุมนะคะ ใช่ธนู กรกฎ แล้วก็ ขอโทษนะคะ กรกฎแล้วก็ธนู ใช่ใช่ รู้สึกว่ามีหลาย <laughs> หลายพลังงานมากเลย พยายามตีขึ้นมา กองนี้ที่เป็นแบบว่า Earth Sign Earth Sign กับ ราศีมีนนะคะ ก็จะมีแนวโน้มที่จะได้กลับมาคุยกันสูงกว่านะคะ แต่ว่าถ้าคุณเราก็รู้สึกว่าคุณสามารถแบบว่ารู้ได้แหละว่าความสัมพันธ์เนี้ย มีแนวโน้มที่จะไปต่อได้หรือเปล่านะคะ ก็ดูการกระทำของเขาเป็นหลักด้วยนะคะ ก็ถ้าเขาอะยังไม่มีการ ทำทุกอย่างให้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็กลับมาคุยกลับมาเคลียร์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีแนวโน้มว่า move on ต่อไป ไปหาคนอื่น คนที่ดีกว่าน่าจะดีกว่านะคะ อย่าให้เสียเวลาเลย ประมาณนี้นะคะ จะเป็นช่วง การผ่านเฟส จาก การจบกับบางคนมา แล้วก็เริ่มกับสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นเริ่มกับคนเดิมก็ได้ หรือว่า move on ต่อไปเลยนะคะ โอเค ขอสรุป1ใบนะคะ Angel ต้องการแนะนำอะไรให้คนกองนี้รู้บ้างนะคะ Express your love นะคะ Go ahead and make the romantic gesture นะคะ สำหรับคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์ แล้วก็คุณไม่ชัดเจนกับเขา เขาไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ ก่อนที่ อย่างน้อยก่อนที่จะลาขาดจากกันจริงๆนะคะ ให้อย่างน้อยก็คือให้บอกให้เขารู้ว่าเรารู้สึกยังไงบ้างนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกก็ได้ อาจจะเป็นความในใจอะไรก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้คุณติดค้างนะคะ สำหรับคนที่ต้องการ move on เนาะ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการกลับมาคบกลับมาคุยนะคะ ให้เคลียร์ทุกอย่าง อย่าให้มันติดค้างอยู่ในใจของเราว่าเรารู้สึกแบบนั้นแบบนี้ คุณทำให้เรารู้สึกแย่นะวันนั้นอะไรเงี้ย อยากให้คุณ พูดบางอย่างแต่คุณไม่ได้พูดกับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกแย่อะไรประมาณนี้นะคะก็แบบเหมือนเคลียร์แล้วก็มี communication ที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ โอเคส่วนกองนี้จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะโอเคค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะอย่าลืมเล่าให้ฟังด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างชอบไหมในคอมเมนต์นะคะทุกคนโอเคบ๊ายบายเจอกันค่ะ